สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วกันพี่น้องครับความเชื่อนี่มัน พูดยากนะครับมันเป็นเรื่อง ความเชื่อส่วนตัวนะครับความศรัทธาส่วนตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะบังคับกันให้เชื่อได้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ไปต่อนกนะครับที่ พุทธไทยสงฆ์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ได้1ตัวแล้วครับเมื่อวานเจ้าสองเนาะตามที่ท่านได้ดูคลิปนะครับ พอดีเมื่อวานนี้เป็น วันอีกวันหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นวันแห่งความเชื่อนะครับซึ่งผมก็เคยได้ยินมานานแล้วนะพี่น้องว่า วัน ไม่ว่าจะเป็นวันเข้าพรรษานะครับวันออกพรรษา นะครับวันคือวันพระใหญ่เอาง่ายๆนะครับมีความเชื่อว่าได้นกมาแล้วนี่มันจะมี คือความเชื่อว่า มีแบบ ความแรงนะครับความแรงของอาถรรพ์ต่างๆนะครับตรงนี้เนาะทางด้านดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ความเชื่อแล้วกันนะครับผมส่วนนกที่ได้เมื่อวานนี้ก็คือเป็น วันศิลดับครับพี่น้องครับแถวอีสานเรียกว่าวันศิลดับก็คือแรม14ค่ำนั่นเองนะครับเป็นวันดับวันสุดท้ายก่อนที่จะข้างขึ้นนะครับเป็นข้างแรมนะครับซึ่งก็แถวอีสานนี่จะมีความเชื่อกัน นะครับก็ภาคอื่นอาจจะไม่มีความเชื่ออาจจะฟังเฉยๆนะครับพี่น้องครับ อาจจะแบบฟังไว้เล่นๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้บังคับให้เชื่อ นะครับเพราะว่าแถวอีสานนี่จะมีความเชื่อตรงนี้นะครับ เรื่อง นกที่ได้วันศีลดับนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องความมีความหมานนะครับคำว่าดับนะครับ คำว่าดับของอีสานเนี่ยก็คือแบบ เหมือน ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับก็คือแบบ ถ้ามันเป็นต่อนะครับเป็นต่อแล้วมีความหมายนี่คือมันจะ เก็บเรียบเอาง่ายๆนะครับเก็บเรียบเลยนะครับไปที่ไหนดับที่นั่นนะครับมันก็เหมือนเรื่องคอนนั่นแหละพี่น้องครับเนาะ เรื่องความ หมานนะครับสำหรับวันศีลดับนะครับตรงนี้เนาะผมก็ได้มาทดลองครับพี่น้องครับ นะผมก็ต้องได้ทดลองนะ ไม่ใช่ว่าผมจะเชื่อเลยนะครับซึ่งผมก็เลยได้ตัวนี้มานะครับเมื่อวานนี้นะครับยังไม่ได้ออกจากถุงเลยนะครับ นะ แต่ว่าให้น้ำกินแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะครับสบายใจอุ่นใจ นะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้อีกหนึ่งตัวมาทดลองโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทำเหมือนเดิมครับเอาน้ำนะครับให้กินแล้วก็ ปล่อยเข้ากรงนะครับเนาะขออนุญาตนะครับ ครับก็ หลังจากเอาน้ำนะครับเอาข้าวนะครับให้กินแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็ เอาลองมาดูนะครับดูตัวตนหน่อยนะครับเมื่อวานก็อาจจะดูไม่ค่อยชัด เท่าไหร่นะอาจจะไม่สวยครับเพราะว่านกเละมานะครับโดน อยู่ในถุงทั้งคืนเนาะนก นะครับพอดีมีอุจจาระติดปีกนิดนึง นะครับต้องขออภัยตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาพูดนั่นแหละพี่น้องครับคือนกวันศิลดับนี้มันก็เป็นความเชื่อนะครับของ ทางอีสานนะครับซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจนะครับว่ามันจะหมานหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรนะครับของแถวอีสานมีหลายค่ายนะครับที่มีความเชื่อตรงนี้นะครับผมก็ จับนู่นจับนี่นะครับมาใส่กันนั่นแหละพี่น้องครับเพื่อที่จะได้พิจารณาทดสอบวิเคราะห์ต่างๆนะครับว่ามันจะเป็นจริงไหม นะครับ ซึ่งมันก็ต้องทดลองต่อไปซึ่งตรงนี้มันความเชื่อนี่มันต้องใช้ระยะเวลานะครับไม่ต่างอะไรกับ เรื่องความเชื่อด้านมงคลนะครับพี่น้องครับ ไม่ต่างกัน นะเรื่องพวกนี้เหมือนกันหมดเลยครับถ้าเป็นเรื่องความเชื่อนี่มันต้องได้พิสูจน์นะครับตั้งแต่นกมงคลมาแล้วนะครับว่ามงคลอย่างนั้นมงคลอย่างนี้นะครับมันดีด้านนั้นด้านนี้อันนี้ก็เหมือนกันครับ นะวันศิลดับเนี่ย นะครับว่ามันมีความหมายนี่มันต้องได้ทดลอง นะครับ แล้วก็มันก็ถือว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งผมก็สังเกตอยู่นะครับเวลาวันพระวันอะไรนี่นะครับ นกป่ามันจะไม่ค่อยคึกครับบางที นะครับไม่ค่อยคึกไม่ค่อยขันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อยากด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆค่ายที่มีความเชื่อว่าวันพระหนึ่งจะไม่ออกต่อนกนะครับก็เนื่องด้วยอันดับแรกก็คือเป็นวันพระ นะครับอาจจะไม่อยาก คือเว้นสักวันหนึ่งนะครับอันนั้นคือความเชื่อ นะครับแล้วก็อีก บางความเชื่อนะครับก็บอกว่า นกวันพระนะครับหรือวันพระใหญ่อย่างเงี้ย นะครับมันต่อยาก มันได้ยากอย่างเงี้ย นะครับมันก็ มีความเป็นไปได้นะครับแล้วแต่ สูตรแล้วแต่ ตำราของใครของเรานะครับตรงนี้เราก็ ฟังไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับนะผมก็ถือว่าผมรอมานานแล้วแหละว่ายังไงผมจะได้ นกวันศิลดับ สักตัวหนึ่ง นะครับมาทดลองนะครับ ก็เลยได้ หนึ่งตัวนี่แหละพี่น้องครับในการทดลองนะครับแล้วก็มีของเซียนนิสิต นะครับแล้วก็ตัวเมื่อวานนี้ก็จะฝากให้ ทีมงานนะครับทดลอง นะครับลองดูเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับ นกที่ได้วันศิลดับวันที่ หลายค่ายตามหากันนะครับเพื่อที่จะไปทำนกต่อนะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องรอ ทดลองต่อไป นะครับเรื่องความเชื่อนี่มันโอ้ยากที่จะพิสูจน์นะครับยากที่จะพิจารณานะครับเนาะ นกนะครับโซนนี้ตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับนะผมดูแล้วนะครับ นกของ คุณพ่อตู้ก็ ตัวเล็กครับขนาดเสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่ตัวเล็กนะครับอันนี้เสียงเล็กไปกลางนะครับก็ตัวประมาณนี้แหละครับ สมน้ำสมเนื้อดี <laughs> นะครับ เนาะฮะก็ เอาไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านจะมีความเชื่อ อย่างไรนะครับอยู่ที่ว่าเราจะ ทดลองหรือจะได้วิเคราะห์จะได้ทดลองหรือเปล่านั้นนะครับ ก็ต้อง ทดลองกันต่อไปนะครับเนาะ ก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอย่างเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ ทิ้งท้ายไว้ว่าความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับไม่ได้บังคับกันในเชื่อ นะครับแล้วแต่ละค่ายแต่ละสูตรก็มีความเชื่อแตกต่างกันครับ สวัสดีครับ